เรื่องอื่นๆนะคะ ก็เรื่องที่สำคัญแต่ว่าขอติดไว้ก่อนแล้วขอพูดสิ่งที่เป็นเล็กน้อยนะคะ เช่นกระเป๋าซึ่งเป็นกระเป๋า ของหลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้า รักนะคะปรึกษาเราต้องดูคนของเราด้วยนะคะว่าเขาจะสนับสนุนเราไหมด้านไหนที่เขาสนับสนุนเราเราจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าเราต้องรู้จักอะไรคนของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่รักซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะรักไม่ได้ปรึกษาสามีแล้วก็ไม่ขอด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราขอแน่นอนเขาจะต้องบอกว่าไม่ได้
Wie lange Rechnung?
Danke เรื่องกระเป๋านะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าสามีเราอะไม่เห็นด้วยแน่นอนเลย อันนี้เรารู้แน่นอน ทีนี้เราจะทำยังไง สิ่งที่จะทำให้ ความปรารถนาของเราสำเร็จนะคะ เราก็อยากขอ เราก็ไปซื้อเลยนะคะ เราก็ไปซื้อเลย เราซื้อเสร็จก็ ซื้อเสร็จแล้วอะเราก็สำเร็จอะ ประมาณนี้นะคะ บางอย่างนะคะ เราต้องถามตัวเองนะคะว่าสิ่งไหนที่ บางครั้งจะมีคนขัดขวางเรา เขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรา แต่เขาอาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งที่ไม่ตรงกับความคิดของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบการขัดขวางนะคะ เช่น แต่เราต้องเชื่อมั่นในเสียงภายในของตัวเอง เสียงความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าสิ่งไหนเป็นความปรารถนาของเรา สิ่งไหนที่ไม่ใช่ความปรารถนาของเรา เราต้องมั่นใจแล้วก็ คือเราต้องมั่นใจในสิ่งที่ เราชอบ หรือเราปรารถนาที่จะได้มันมา แล้วเรา ต้องการหรือว่ากล้าอนุญาตให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเราก็คู่ควร มั่นใจว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการมีแฟน สามีชาวต่างชาติอย่างเงี้ยเหมือนกัน เราก็อนุญาตให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะใครจะพูดว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้จะเป็นไปได้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ โอเคเดี๋ยว แล้วก็จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือห้ามบอกความปรารถนาของเรานะคะ สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ กับคนที่ไม่สนับสนุน ความฝัน ความปรารถนาของคุณ เขาไม่เชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นจริง หรือว่าสิ่งสิ่งนี้คุณทำได้ เขาไม่เชื่อ เขาพูดอีกแบบหนึ่ง มันทำให้เราโลเล และก็ทำให้เราบางทีหยุดการ ทำสิ่งนั้นไปเลยโดยที่เพราะคำพูดของคนอื่น นี่แหละที่เป็นการห้ามทำ สิ่งไหนที่มั่นใจแล้วก็ทำเลยนะคะ บ๊ายบาย